เดี๋ยวจะพาเลาะครับ <laughs> ก็ไปเส้น 12 มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะพาออกนอกเส้นทางแล้วก็ดูความงามของแขวงคำม่วนนะครับ หน้าฝน กำซายนี่คือเป็นโรงโม่หินนะครับ ยังอยู่ในเขตเมืองยมราชอยู่นะ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นเขตเมืองมหาไซแล้วนะฮะโอ้เบื้องขวาเนี่ยปลูกกล้วยเต็มเลยคือถ้าเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าเนี่ยถนนแบบนี้ก็ตึ้งตังตึ้งตังตึ้งตังแล้วมันก็จะถ่ายคลิปไม่ได้ไม่ smooth นะครับ แต่ผมคิดว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่นี่มันกันสั่นมันทำงานได้ดีมากนะครับ มันน่าจะ smooth นะครับ ก็จะทำให้ FC ชมแบบสบายตานะครับ ก็ตราบใดที่ค่าใช้จ่ายของผมรายได้กับค่าใช้จ่ายมันยังโอเคยัง cover นะครับในการเดินทาง FC ก็จะได้เห็นการเดินทางทั่วลาวนะครับ ไปในที่ที่คนไม่ไปนะครับ ได้เห็นในหลายๆซอกในหลายๆมุมนะครับ แต่ว่าจะใช้คำว่าทุกที่ทุกทางเป็นไปไม่ได้แหละครับ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แต่ก็จะไปให้มากที่สุดเท่าที่จะไปได้นะครับ ผมไม่ใช่นักต้องการทำสถิตินะ แต่ก็มีไม่กี่เมืองที่ผมยังไม่ได้ไปนะฮะยังมีไม่มีกี่เมืองนะครับ อย่างหลวงน้ำทาก็เหมือนจะมีแค่เมืองนาแลหรือเปล่าที่ยังไม่ได้ไปบ่อแก้วก็มีเมืองผาอุดมกับเมืองเทิงหลวงพระบางนี่มีอยู่สองเมืองมั้งโพนทองกับอะไรโพนไซหรือเปล่าที่ยังไม่ได้ไปไซสมบูรณ์นี่เมืองห่มแต่เมืองห่มไม่ไปก็เหมือนไปแหละครับ มันอยู่ใกล้ๆนิดเดียวกับไอ้นั่นอะล่องซานนะครับนอกนั้นก็ไปเกือบหมดแล้วล่ะครับ มีเมืองไหนยังไม่ได้ไปอีกนะเดี๋ยวนึกก่อนสวยเลยเนี่ยอุโมงค์ส่งน้ำมันหลุดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกเมืองหนึ่งนะครับที่ แขวงไซยะนะเมืองทุ่งอะไรนะ ทุ่งมีไซนะฮะ น้ำมันไม่ขุ่นนะ แล้วก็นี่ครับอุโมงค์ส่งน้ำมา ข่าวแล้วพาบ่าวเต๋อมาเลาะนะครับบ่าวเต๋อเลาะซอแซบถูกใจใหญ่เลยนะครับ นะครับคลองส่งน้ำ ก็ไหลลงไปโน่นนะครับบรรจบกับเซบั้งไฟ ก็มันมีความงาม หลายจุดนะครับที่ซ่อนอยู่นะฮะในแขวงคำม่วนเนี่ย เพียงแต่คนทั่วๆไปไม่รู้นะครับ ก็ซอกแซก พามาชมนะครับ บางคนก็ไม่รู้จุดเข้าด้วยซ้ำนะครับเข้าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้ผมที่มารู้จุดเข้าก็เพราะว่า เป็นคนชอบส่องไง <laughs> ส่อง Google นะไม่ใช่ส่องเฟซนะครับ แล้วก็รู้ว่าอ๋อตรงนี้มันมีนั่นมีนี่ก็ลองเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ต้องมีเวลามากพอด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะกว้างหน่อยนะเนี่ยเหมือนกับ เป็นอะไรนะน้ำพิษอะมาลงหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะน้ำพิษมันเลยมาแล้วนะครับแต่มันจะกว้างๆหน่อยนะ แต่ตรงโค้งนี้จะสวยครับ สวยเลยนั่นเนี่ย มาคราวแล้วนี่มากับน้องชายบ่าวเต๋อแต่มาคราวนี้มาคนเดียวครับ สวยงามเลย โอ้สวยจริงๆครับ นี่นะครับ น้ำมันก็จะเป็นตะพักตะพักนะครับ เป็นระดับของมันนะครับ โอ้ น้ำเยอะจริงๆครับเนี่ย ไหลแรงด้วยนะฮะ เนี่ยหนองน้ำโอ้ สวยนะเนี่ย คือพอไปแล้วบางทีเขาก็จะแบบว่า มีแค่ตำนานนะฮะเพราะว่าตำนานว่าอพยพมาทางนี้อะไรเงี้ยภูวานากระแดงอยู่ตรงไหนครับบางทีก็อาจจะไม่รู้ล่ะรุ่นหลังนะครับเราสืบต่อกันมานะฮะ แต่มันก็มีร่องรอยคือบ้านโพวานะครับ บ้านด่างเนี่ยก็เป็นเมืองที่เป็นแบบวัดเก่าอ่ะ ดังนั้นเนี่ยโพวานากระแดงก็คือผมว่าบ้านโพวากับบ้านด่างนี่แหละครับ มันอยู่คนละฝั่งกันไงกับเมืองมหาไซกองแก้วนะครับ ส่วนผู้ไทยกะตะเนี่ยก็ อาศัยอยู่ลุ่มน้ำกะตะนะครับ ก็จะมีพบในเมืองคำเกิด แล้วก็นากายยมราชเนี่ยตามสายน้ำกระทางเนี่ยนะฮะ ผู้ไทยกะตะ <laughs> บางทีสำเนียงการออกเสียงมันก็ ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะแต่ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ผู้ไทยนะ <laughs> โอ้ตรงนี้วิวสวยครับ ตัวนี้ก็เป็นตะพักหนึ่งนะครับ มันเป็นระดับของ พื้นดินนะครับก็ต้องทำเป็นช่วงๆ จะมีขัวข้ามไปทางเมืองมหาไซนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามขัวนี้ไป ก่อนจะไปก็เลาะทางนี้หน่อยครับมันมีทางเข้ามาอยู่นะครับลองเลาะหน่อยสิ มันมีอะไรบ้างครับ พื้นที่น้ำท่วมถึงนะเนี่ย โอ้ทางยากนะครับ ไม่ไปดีกว่า น้ำก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ เด็กๆก็มาหาปลากันตรงนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า มาซิดเบ็ดนะ มาตึกเบ็ดนะครับ ได้จักโต ว้าย บรรยากาศอันสวยงามของเมืองมหาไซนะครับ เมืองมหาไซแขวงคำม่วน ถิ่นเก่าของพวกไทยสกลไทยนครพนมนะครับ แต่ก่อนเคยอยู่ฝั่งนี้ก็อพยพโยกย้ายไปอยู่ฝั่งโน้น ครับ สวยจริงๆเลยครับ <laughs> ตรงแถวๆนี้สวยมากๆเลยนะ แม้ถ้าถนนมันดีๆหน่อยนี่มัน เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยของแขวงคำม่วนเลยนะ แต่ว่ารถจักรก็ขี่ได้สบายครับ แนะนำครับขี่รถจักรเที่ยวนะ แทนที่คุณจะไปขี่ไปตรงทางหมายเลข12ก็มาเนี้ยชมวิวทิวทัศน์ไป ก็จุดนี้สวยนะครับสามบ่าวน้อยมาหาปลานะครับ บอกว่า อย่าลืมเอาลงเฟซให้ดูนั่นเดี จะเป็นบ่าวแล้วยังคอขนมอยู่นะ เริ่มมักสาวแล้วยังอยากกินขนมแล้ว ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเด็กหรือผู้บ่าวเนี่ย ประมาณ12-13แล้วครับ มีแต่เด็กถามหาขนมนะบ่าวเนี่ยไม่น่าจะถามหาขนมแล้ว <laughs> บรรยากาศสวยดีครับ เนี่ยเป็นได้ปลาตัวหนึ่งนะฮะ ปลาหลาดนะครับ ก็ ภูมิประเทศของแถบนี้ก็จะเป็นลุ่มน้ำแบบนี้นะครับ เวลาน้ำหลากน้ำก็จะเยอะนะครับ ก็หากินกับธรรมชาติก็คือหาปลานะครับ ถ้าจะหาแค่กินก็มันก็ไม่ยากหรอกครับแต่ประเด็นถ้าหาขายก็อาจจะยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ข้างหน้าเนี่ยนะครับ เป็นเซบั้งไฟนะฮะ คลองส่งน้ำนี่ก็มาบรรจบเซบั้งไฟที่ขัวนี้นะครับ เป็นแม่น้ำที่ไหลวกวนเวียนนะครับ เซบั้งไฟ จุดกำเนิดอยู่โน่นแหละครับ สายภูหลวงเมืองบัวลพานั่นนะครับ ชายแดนลาวเวียดนาม ก็ไหลวนมาทางมหาไซ แล้วก็ไหลลงแม่น้ำโขงที่ปากเซบั้งไฟนะครับ ตรงข้ามกับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะฮะ ฝั่งตรงข้ามมันมีแม่น้ำอยู่นะ เดี๋ยว ไอ้พูดผิด มันมีหมู่บ้านนะ เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปเล่นหน่อยนะ ไม่รู้ว่าชื่อบ้านอะไรนะ เดี๋ยวจะลองเลาะเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ มันมาบรรจบตรงนี้นะครับ ที่เห็นก็คือเซบั้งไฟ ก็ไหลลงโน่นแหละครับ ไหลย้อนกลับไปทางทิศตะวันออกนะฮะ เป็นอีกเป็นหลักร้อยกิโลเลยนะ กว่าจะลงแม่น้ำโขงนะ เป็นแม่น้ำที่ไหลวกวนเวียนมากเลยนะครับ เซบั้งไฟ บรรยากาศอันขัว อันนี้ขัวบ้านนาเขียวเพิ่นว่าเนาะ
นาเขียว
เมืองมหาไซ ผู้สาวเพิ่นมาถ่ายลงสตอรี่ สามสาวเพิ่น <laughs> ถ่ายลงสตอรี่ โอ้ มันก็งามดีเนาะแถวๆนี้เนาะ บรรยากาศงามจริงๆครับ สวยมากเลยครับตรงนี้ สวยมากครับ เดี๋ยวจะพาไปเล่นบ้านนาเกียวครับ ใกล้ๆนี่แหละ เอ๊ะ แต่ทำไมมันเหมือนไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเสาไฟมาทางนี้ แต่ว่าหมู่บ้านนี้มันมีไฟฟ้านะฮะ น่าจะเข้าทางอื่นนะ จ่ายมาทางอื่น บ้านนาเกียว โอ้บรรยากาศเก่าๆอยู่ด้วยเนี่ยบ้านนี้ ไม่ค่อยมีคนอยู่หรอกครับเพราะว่าเขาไปนาไปสวนนะครับ อ๋อบรรยากาศเก่าๆอยู่ด้วยเนี่ยบ้านนี้ นาเกี่ยว มีไฟฟ้านะครับ แต่เข้าอีกทางนะผมว่าเสาไฟน่าจะเข้าทางบ้านไหนนะ บ้านหาดบ้านด่างหรือเปล่านะ เป็นทรงแบบเก่าอยู่นะครับ บ้านนาเกี่ยว แบบบ้านเฮือนทางภาคอีสาน ย้อนหลังไปสัก 30-40 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับประมาณนี้ครับ คือหมู่บ้านนี้อยู่ริมเซบั้งไฟนะครับ อยู่ริมเซบั้งไฟแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ ก็มีคลองส่งน้ำด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าใช้งานหรือเปล่านะ ใกล้ๆกับภูเขาหินปูนนะครับ อ่ะวนกลับแล้ว ยังเป็นบ้านแบบทรงแบบเก่าๆอยู่นะครับ ไปใส่นอ เอ้ยหาเห็ดติ ยังมีเห็ดอยู่ที่ช่วงนี้นะ เอ๊ะมันมีเห็ดเหรอครับช่วงนี้ นาเกียวนะครับ อยู่แคมเซบั้งไฟนะครับ ก็กลับท่าแขกนะครับ แดดออกพอดีเลย ที่บ้านนี้ผมก็ลืมชื่ออีกแล้วนะครับ คนที่ความจำสั้นแล้วครับตอนนี้นะฮะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ เมืองมหาไซ โอ้ช่วงนี้เขาอยู่บ้านกันเยอะนะ กำลังชุมนุมกันอยู่ เข้าตอนเที่ยงพอดีครับมากินข้าวเที่ยงกันนะ อ๋อ เนี่ยตอนเที่ยงเขาก็จะกลับมากินข้าวที่บ้านเนี่ยจากไร่ที่ไร่ที่นาเนี่ยก็จะเจอคนนะครับ แต่ถ้ามาแบบผิดเวลาก็ไม่เจอคนละครับเนี่ยเขาจะอยู่ที่บ้านกันนะฮะตอนเที่ยงเนี่ยเขามากินข้าวกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปสวนไปนานะครับ ถ้าเยอะๆหน่อยมาชุมนุมกันก็ตอนแรงๆนะครับ อันนี้วิถีชนบทนะครับ ที่ลาวจะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้เฮือนหลังนี้เสร็จแล้วมาคราวแล้วยังกำลังเริ่มสร้างเริ่มงามแล้วครับ อันนี้คือถ้าเป็นถนนลูกรังนะ หินแห่เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้มันจะแจบแล้วมันก็ขี่ไวได้นะครับ แต่ถ้าเป็นดินแดงนี่แบบโอ้มันจะเละตุ้มเป๊ะเลย <laughs> มันจะเป็นขุมเป็นอะไรเนี่ยนะครับ มันจะต่างกับหินแห่นะแต่หินแห่ในข้อเสียก็คือ หน้าร้อนนี่ก็จะขี้ฝุ่นไงง่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ดีกว่าดินแดงนะดินแดงนี่คือทั้งหน้าฝนทั้งหน้าร้อนนะครับ ชนะเลิศ <laughs> นะฮะ เห็นอย่างเงี้ยไม่มีคนอยู่หรอกครับตอนเวลานี้นะครับแต่เราเห็นเสื้อผ้าของเขาพาดอยู่เนี่ย ก็แสดงว่ามีคนอยู่นะครับ สาวสวยเลยพาไม่ใช่แม่กับลูกแน่นอนครับ จะไปหาข้าวกินก่อนครับ ก็ออกมาตรงนี้ตรงเมืองมหาไซนะครับบ้านโพนสะอาดนะครับ แต่เราจะเห็นวิถีชนบทในสปป.ลาวนั้นก็เขาจะหาอาหารการกินจากธรรมชาติได้นะครับ พึ่งพาตัวเองได้สูงนะครับ เด็กๆนี่ก็ไปหาปลาหา กบหาเขียดกันนะครับ ใครติดตามผมก็จะรู้นะครับ ผ่านกล้องนะครับ ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ ประชากรน้อยอาหารธรรมชาติยังพอมีนะครับที่ลาวนะครับ หน่อไม้เห็ดหอยปูปลา กบเขียดนะฮะ ดังนั้นบางพื้นที่บางเมืองจึงมีตลาดน้อยเยอะครับขี่ไปก็เจอนี่ก็ตลาดน้อยนั่นก็ตลาดน้อยโน่นก็ตลาดน้อยนะครับ ขายนะ แต่ถ้าคุณย้อนกลับกันเนี่ย บางที เมืองใหญ่ๆประชากรเยอะไม่มีตลาดน้อยเลยนะครับตลาดแคมทางมันมีแต่ตลาดใหญ่ตลาดสดขายเป็ดขายไก่ขายแบบสัตว์เลี้ยงอ่ะ ไม่ใช่อาหารธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติมันไม่เหลือแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ มหาไซใหม่นะครับ จะตั้งอยู่ที่เป็นที่ตั้งเมืองแล้วแหละครับคือบ้านโพนสะอาดนะครับ ส่วนมหาไซเก่านี่ตั้งอยู่แคมเซบั้งไฟเข้าไปอีกประมาณสัก7 กิโลนะครับ เมืองเก่าจะตั้งอยู่ริมน้ำเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนเมืองใหม่จะตั้งอยู่ริมถนนทางหลวงนะครับก็เป็นเรื่องปกติ นะฮะ คนสมัยโบราณสัญจรตามทางน้ำนะครับ คนสมัยปัจจุบัน สัญจรตามทางบกทางเรือไม่ค่อยสัญจรแล้วครับ เป็นเมืองเล็กๆเงียบๆนะครับ มหาไซใหม่ มหาไซหน้าฝนนะครับโอ้สวยงามจริงๆเลยครับ ถิ่นที่อยู่เก่าของ คนสกลนครนครพนมบางส่วนนะครับ พวกยอผู้ไทยกะเลิง โซ่ ย้อยก็ไปจากทางนี้แหละครับ ไม่แน่นะที่ผมถ่ายมาเนี่ยอาจจะเป็นถิ่นที่อยู่เก่าของ หลายๆตระกูลของเมืองสกลนครนะ <laughs>